วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คลิปนี้เป็นคลิปแรกที่เริ่มอัด เพราะว่าอยากทำไดอารี่ มีความทรงจำดีๆ เราจะได้จำได้ว่าวันนี้เราทำอะไรบ้าง เราคิดอะไร เราเจออะไร แล้วก็มีอะไรเกิดขึ้นบ้างในชีวิต เราคิดถึงแม่มาก คิดถึงพ่อตลอด พ่อสอนให้ทำความดี ส่วนแม่ก็สอนให้เรารักอย่างรู้จักให้ ไม่เห็นแก่ตัว ไม่เอาเปรียบใคร ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน ความพอเพียงที่พ่อสอนทำให้วันนี้ลูกอยู่ได้ ความดีที่เราทำตามคำสอนของพ่อ มันทำให้ชีวิตเราอยู่อย่างสบาย ไม่ตกอับ มีที่พักอาศัย มีเงินใช้ สุขสบายดี ความสามารถที่เราเรียนรู้มา มันก็สามารถสร้างเสียงหัวเราะให้คนอื่นๆ สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องพึงคิดถึงตระหนัก แล้วก็อย่าลืม คือคำว่าสติ สติเท่านั้น ที่จะทำให้คนเป็นคน ชีวิตเรา นั้นเชื่อเสมอว่ามันเลือกได้ มันมีทางเลือกให้เราเลือก ทางที่เราเลือก มันอาจจะลำบาก หรือว่าสุขสบายก็ได้